สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนจากไอซ์แลนด์ค่ะ ก่อนอื่นขอส่ง spin ความสุขความสุขความสุขกวักมันเข้ามาความสุขความสุข spin spin กวัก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 เข้ามาแล้วก็เอารอยยิ้มแล้วก็ความสุขเอาพลังจากน้องหญิงไปนะคะ วันนี้นะคะ หญิงนกชวนเข้าครัวอีกแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ cook ค่ะทำน้ำปั่นเพื่อสุขภาพ แล้วก็หัวใจหลักวันนี้ก็คือน้องเขียวมรกตสดชื่นค่ะ เพราะว่าจะใช้ kale ใช้ผักกาดหอมแล้วก็ใช้ spinach นะคะ ตามน้องหญิงมาค่ะ มาดูส่วนผสมของเขียวมรกตกันนะคะ ว่าน้องหญิงใส่อะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นก้าน celery นะคะ ถ้าใครหาไม่ได้ก็ให้ใส่ต้นขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็ผักชีค่ะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ มะนาวนะคะ น้องหญิงเอาครึ่งลูกนะคะเนี่ย ตัดมาครึ่งลูกแล้วก็หั่นผิวออกเลยเห็นไหมคะ กีวีหนึ่งลูกค่ะ แล้วก็องุ่นเขียวสัก4-5ลูกนะคะ แล้วก็ เสาวรสนะคะ ส่วนอันนี้นะคะมีผักกาดหอม แล้วก็ kale แล้วก็ spinach ใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะคะ ที่เราหาได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ 3 ตัวแต่น้องหญิงมี 3 ตัวเลยก็เลยใส่ 3 ตัวเลยค่ะ แล้วก็ อะโวคาโดแช่แข็งนะคะ หรือว่าใช้อะโวคาโดสดก็ได้มะม่วงแช่แข็ง สับปะรดแช่แข็ง แล้วก็ตามด้วยนะคะแอปเปิลเขียวนะคะ แล้วก็ขิงแก่นะคะ สัก4-5แว่นแล้ว แต่เราชอบเราจะใส่เท่าไหร่ก็เรื่องของเขาของเรานะคะ ลืมค่ะมีแตงกวาสัก 5-6 แว่นด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกรีกโยเกิร์ตนะคะ หรือว่าถ้าใครหาไม่ได้นะคะ เป็นโยเกิร์ตธรรมดาก็ได้ที่เป็นโยเกิร์ตนะคะ ที่เป็น clean โยเกิร์ตไม่มีน้ำตาลนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็น option นะคะ นี่ honey ค่ะ อันนี้ที่นี่มันเป็น organic honey ค่ะ เราอาจจะใส่ลงไปได้สัก1ช้อนชาหรือว่า2ช้อนชาตามใจปรารถนาของเรานะคะ เราจะไม่ใส่ก็ได้ใส่ก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นน้ำผึ้งนะคะ เดี๋ยวเราไปปั่นกันเลยค่ะ เติมน้ำเย็นลงไปก่อนเลยค่ะ น้องหญิงใช้น้ำเย็น 400 มิลลิลิตรนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ทุกอย่างเลยค่ะเนี่ย ผักชีก้าน celery นะคะ ใส่ลงไปเลย แอปเปิลเขียวค่ะใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็สับปะรดแช่แข็งค่ะ มะม่วงแช่แข็งนะคะอะโวคาโดแช่แข็งใส่ทุกอย่างเลยค่ะ ขิงค่ะ แล้วก็มะนาวค่ะ แตงกวาค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ กีวีน้องหญิงใส่สักครึ่งลูกก็พอค่ะ เดี๋ยวมันจะเฟื่อนนะคะ องุ่นค่ะใส่สัก4เม็ดค่ะองุ่นเขียว4เม็ดนะคะ แล้วก็เสาวรสสารานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ1ลูกค่ะเนี่ยตักใส่ลงไปเลยเนี่ยเอาเนื้อมันเนี่ยค่ะเนี่ย ตักใส่ลงไปเลยเนี่ยนี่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 มันรสรสรสค่ะเนี่ยมันเป็นอันนี้มันคือช่วยในการ ระบบท้องดีมากเลยระบบในลำไส้ของเรานะคะเนี่ย เห็นไหมเนี่ยใส่ลงไปค่ะแล้วก็ผักกาดหอมเห็นไหมคะเนี่ยน้องหญิงใส่ผักกาดหอมหน่อยนะคะเหมือนที่น้องหญิงบอกใครมีก็ใส่ใครไม่มีก็ใช้อันนี้ kale ค่ะเนี่ย kale ใส่ไปเลยทั้งต้นเนี่ย แล้วก็ spinach นะคะเนี่ยนี่ spinach ผักโขมค่ะใส่ลงไปเลย นี่นะคะผักโขมใส่ลงไป น้องหญิงใส่น้ำผึ้งลงไปหน่อยใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะแล้วแต่ค่ะอันนี้นี่น้ำผึ้งใส่ลงไปนิดนึงนะคะใครมีกรีกโยเกิร์ตหรือว่าโยเกิร์ตธรรมดานะคะใส่ลงไปเลยค่ะน้องหญิงจะใส่ลงไปสัก2ช้อนโต๊ะเห็นไหมคะเนี่ย รสรสรสเนี่ยนี่ เห็นไหมใส่ไปเลย แล้วก็ปั่นนะคะเหมือนทุกครั้งที่น้องหญิงสอนนะคะเนี่ยปั่นเลย นะ ปั่นเลย ว้าว เห็นไหมคะปั่นให้ละเอียดตามที่ใจเราปรารถนาเลยนะคะ ปั่นให้ละเอียดยิ่งละเอียดยิ่งดีเครื่องเนี่ยต้องดีด้วยนะคะเนี่ยปั่นให้ละเอียดยิบยิบเลย เสร็จแล้วค่ะเห็นไหมน้องหญิงปั่นไม่ถึง3นาทีค่ะเนี่ยละเอียดยิบยิบเลยเห็นไหมเป็นสมูทตี้อย่างดีเลยเห็นไหมคะเนี่ยอุ้ย texture สวยมากเห็นไหมเนี่ย ดูตอนนี้ นี่น้องหญิงรินใส่แก้วเนี่ยดื่มเช้าดื่มเที่ยงได้เลยค่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แต่อุ้ย texture สวยมากค่ะดูสิคะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมดูแต่เนียนสวยเนี่ยสีสวยมากเลยเห็นไหมคะเนี่ย นี่ค่ะเสร็จแล้วเห็นไหมคะยอดเยี่ยมมากเลยค่ะแบบว่าออกมาสีสวยมากแล้วก็เป็นสมูทตี้ที่ texture สวยมากนะคะกะเอานะคะทำ เราอยากได้ข้นมากเราก็เติมน้ำน้อยเราอยากได้เหลวนิดนึงเราก็เติมน้ำเยอะลงไปนิดนึงนะคะเนี่ยก็จะได้ texture สวยมากเลยค่ะเดี๋ยวน้องหญิงจะดื่มให้ดูนะคะ น้องหญิงบอกเลยว่า มันจะมีความเปรี้ยวของมะนาวออกมาแล้วก็มันจะมีความเป็น กลมกล่อมของ โยเกิร์ตนะคะส่วนความเหม็นเขียวเนี่ยมันหายไปเลยเพราะว่าเรามีขิงอยู่ข้างในแล้วก็มีน้ำผึ้งนิดนึงที่ไปตัดใช่ไหมคะอุ้ยมันเลิศมันดีงามมากเลยนะคะ ถ้าใครมี spinach นะคะก็ให้ใช้ spinach ถ้าใครมี kale ก็ให้ใช้ kale นะคะเนี่ย หรือว่า ถ้าหา kale ไม่ได้นะคะให้ใส่คะน้าก็ได้ค่ะคะน้าล้างให้สะอาดนะคะ หรือไม่ก็ ผักกาดหอมนะคะเนี่ยผักกาดหอมนะคะ หรือ ถ้าใครหา celery แบบนี้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวนี้เมืองไทยน่าจะมีขายด้วยแล้วแหละโลตัสอ่ะเนี่ยหา celery แบบนี้ถ้าใครหาไม่ได้ให้ใช้ต้นขึ้นช่ายนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องหญิงหวังว่าทุกคนมีความสุขและก็ลองไปลองทำน้ำสมูทตี้ผักผลไม้ที่น้องหญิงบอก ดื่มกันดูนะคะ จะได้มีสุขภาพที่ดีค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมค่ะกฎแห่งความสุขน้องหญิงบอกไปแล้วใช่ไหมคะ I love myself รักตัวเองเยอะๆก่อนที่จะรักคนอื่น จะได้มีแรงจะได้มีพลังเพื่อที่จะไปรักคนอื่นต่อนะคะ แล้วก็จะได้ไปแบ่งปันคนอื่นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องหญิงลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเอาอะไรมาฝากกันอีกแล้วก็เดี๋ยวรอชมนะคะ ลาไปก่อนจากไอซ์แลนด์สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ